สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับ Teacher โมในกิจกรรมเสริมประสบการณ์เช่นเคยนะคะ สัปดาห์นี้เราจะมาเรียนหน่วยที่ สาม อารมณ์ของฉัน ซึ่งมี ห้า เรื่องด้วยกันคือ เรื่องที่หนึ่งฉันโกรธเธอแล้วนะ เรื่องที่สองฉันควรทำอย่างไรเมื่อฉันกลัว เรื่องที่สามเมื่อฉันเสียใจควรทำอย่างไร เรื่องที่สี่อย่าทำให้ฉันอิจฉา และเรื่องที่ห้าวันนี้ฉันสนุกจัง และในวันนี้ teacher จะมาสอนเด็กๆสามเรื่องด้วยกัน ก่อนที่เราจะเข้าสู่บทเรียน teacher จะให้เด็กๆไปฟังเพลงอารมณ์ของฉันก่อนนะคะ พร้อมกันหรือยังเอ่ย ถ้าพร้อมแล้วไปฟังกันเลยค่ะ
เมื่อฉันโกรธ ฉันกระทืบเท้า เมื่อฉันเศร้า ฉันนั่งกอดเข่า เมื่อฉันสนุก ฉันลุกขึ้นหัวเราะ เมื่อฉันดีใจ ฉันกระโดดชูมือ เมื่อฉันโกรธ ฉันกระทืบเท้า เมื่อฉันเศร้า ฉันนั่งกอดเข่า เมื่อฉันสนุก ฉันลุกขึ้นหัวเราะ
Boom!
เมื่อฉันดีใจ ฉันกระโดดชูมือ
เด็กๆได้สนุกกับบทเพลงไปแล้ว เรามาเริ่มเรียนกันเลยนะคะ เรื่องที่หนึ่งฉันโกรธเธอแล้วนะ เด็กๆสังเกตสิคะว่าเด็กคนนี้เขากำลังมีอารมณ์แบบไหน ใช่ค่ะ เขากำลังมีอารมณ์โกรธอยู่นั่นเอง เมื่อเด็กๆโกรธ เด็กๆจะทำยังไงบ้างคะ ตะโกนเสียงดัง หงุดหงิด เงียบ หน้าบึ้ง อาการแบบนี้ดีไหมคะเด็กๆ ไม่ดีนั่นเองนะคะ ดังนั้นเมื่อเด็กๆโกรธ เด็กๆจะต้องควบคุมอารมณ์ตนเอง ผ่อนคลายอารมณ์ให้อารมณ์ดี โดยการ เล่นกีฬา วาดภาพระบายสี แล้วก็เต้นร้องเพลงให้สนุกสนานจะได้อารมณ์ดีนั่นเองค่ะ เรื่องที่สอง ฉันควรทำอย่างไรเมื่อฉันกลัว เด็กๆ คะ เด็กๆ กลัวอะไรกันบ้างเอ่ย เราไปดูสิ่งที่ทำให้เด็กๆ กลัว และเมื่อเด็กๆ กลัวแล้วจะทำยังไงให้เด็กๆ หายกลัวกันนะ ไปดูกันเลยค่ะ กลัวความมืด เพราะความมืดทำให้เรามองไม่เห็นอะไรเลย ได้ยินเสียงแต่ไม่รู้ว่าเป็นเสียงอะไร ความมืดเกิดจากอะไรคะเด็กๆ เกิดจากไม่มีแสงสว่างนั่นเองค่ะ ดังนั้นเราจะต้องเพิ่มแสงสว่าง เมื่อเราอยู่ในที่มืดเราจะต้องมีไฟฉายนั่นเองค่ะเด็กๆ กลัวเสียงดังจากเครื่องบิน เพราะเสียงดังมากจึงทำให้เด็กๆกลัว เครื่องบินบินได้ด้วยเครื่องยนต์ขนาดใหญ่ และเครื่องยนต์ขนาดใหญ่ก็มีเสียงดังมาก หากเด็กๆกลัว เด็กๆควร เอามือหรือผ้ามาปิดเพื่อลดเสียงดังนั่นเองค่ะเด็กๆ กลัวงู เพราะงูเป็นสัตว์มีพิษ งูจะอาศัยอยู่ที่รก มีหญ้าปกคลุม ดังนั้นเราจะไม่เดินไปที่รกนะคะเด็กๆ และเราควรทำความสะอาด เพื่อจะไม่ให้สัตว์มีพิษเข้าไปอาศัยนั่นเองค่ะเด็กๆ เรื่องที่สาม เมื่อฉันเสียใจต้องทำยังไง เด็กๆเคยเสียใจเกี่ยวกับเรื่องอะไรบ้างคะ และเมื่อเด็กๆเสียใจ เด็กๆจะแสดงอารมณ์แบบไหนคะ ร้องไห้นั่นเองค่ะ เช่น เด็กๆโดนคุณพ่อคุณแม่ดุเพราะว่าเด็กๆกิน ลูกอม ดื่มน้ำอัดลมใช่ไหมคะ เด็กๆ เด็กๆจะต้องฟังเหตุผลที่คุณพ่อคุณแม่ดุก่อนนะคะ ถ้าเด็กๆกินลูกอมเยอะๆ จะทำให้เด็กๆฟันผุ และถ้าเด็กๆดื่มน้ำอัดลมเยอะๆ ก็จะทำให้เด็กๆปวดท้องร้องโอยโอย ก็จะได้ไปหาคุณป้าหมอที่โรงพยาบาล แล้วคุณป้าหมอก็จะฉีดยาใช่ไหมคะ ดังนั้นเด็กๆจะต้องฟังที่คุณพ่อคุณแม่บอกด้วยนะคะ ต่อไปเรามาทำแบบฝึกหัดกันนะคะเด็กๆ ให้เด็กๆเตรียมหนังสือสาระที่หนึ่งเรื่องราวเกี่ยวกับตัวเด็กชุดบันทึกร่องรอยการเรียนรู้เล่มที่หนึ่งขึ้นมานะคะ ให้เด็กๆเปิดหนังสือไปหน้าที่สิบเจ็ดนะคะ อ่ามาดูโจทย์กันก่อนนะคะ ให้เด็กๆดูภาพเหตุการณ์ในสนามเด็กเล่น แล้วขีดกากบาททับภาพเด็กที่กำลังโกรธ และขีดเส้นเฉียงทับอักษร F ที่ซ่อนอยู่ในภาพจำนวนห้าตัว อ่ะอันดับแรกนะคะ เรามาดูก่อนว่า เด็กคนไหนนะที่กำลังโกรธ เอ๊ะ อยู่ไหนนะ เล่นกันสนุกสนานเลย อารมณ์ไหนคะเนี่ย อารมณ์ดีนั่นเอง แล้วมาดูสิ เด็กคนไหนนะกำลังโกรธอยู่ อ่ะ เด็กคนนี้เด็กสองคนนี้นั่นเอง อ่ะ กากบาทเลยนะคะ อ่ะ ลากลง ลากลง อ่ะ ต่อไป เด็กคนไหนอีกนะที่กำลังโกรธ เด็กคนไหนคะเด็กๆ ใช่เด็กสองคนนี้หรือเปล่า ไม่ใช่นั่นเองนะคะ อ่ะ เด็กสองคนนี้นั่นเอง อ่ะ กากบาททับลงไปเลยนะคะ ลากลง ลากลง ต่อไป ให้เด็กๆขีดเส้นเฉียงทับอักษร F F เล็กนะคะ เด็กๆ ซ่อนอยู่ไหนบ้างนะ ห้าตัว เอ๊ะ teacher เห็นแล้วนะ เด็กๆเห็นหรือยัง อยู่บนต้นไม้ไงคะเด็กๆ อ่ะ ขีดเส้นเฉียงลงมาแบบนี้เลยนะคะ อ่ะ ที่เหลือให้เด็กๆฝึกทำเองนะคะ ต่อไปให้เด็กๆเปิดหนังสือไปหน้าที่สิบแปด ดูโจทย์กันก่อนนะคะ ให้เด็กๆโยงเส้นสิ่งที่ทำให้เด็กๆกลัวในแผนผังแบบฟอง เอ๊ะ อะไรบ้างนะที่ทำให้เด็กๆกลัว เด็กๆจำได้ไหมคะที่เราเรียนกันไปแล้ว ดูสิ ดูสิ ทุเรียน น่ากลัวหรือน่ากินคะเด็กๆ น่ากินนั่นเองนะคะ ต่อไป เอ๊ะ ความมืด ความมืด น่ากลัวไหมคะ อ่า น่ากลัวนั่นเอง ให้เด็กๆโยงเส้นภาพความมืดมาหาเด็กชายคนนี้ อ่ะ ต่อไปให้เด็กๆทำเองนะคะ ถึงหน้าสุดท้ายแล้วนะคะ เด็กๆ ให้เด็กๆเปิดหนังสือไปหน้าที่ สิบเก้า นะคะ มาอ่านโจทย์กันก่อน ให้เด็กๆขีดกากบาททับภาพสองภาพ ที่เมื่อนำมาซ้อนกันแล้วได้ภาพที่กำหนดให้ เด็กๆดูที่ตัวอย่างนะคะ เด็กผู้ชายอยู่ในวงกลม เอ๊ะ แล้วจะต้องกากบาททับภาพไหนนะ เด็กผู้ชายอยู่ในภาพสี่เหลี่ยมไหมคะเด็กๆ ไม่ได้อยู่นั่นเอง อ่ะ เด็กๆเห็นรูปเด็กผู้ชายไหมคะ อ่ะ กากบาทเลย ใช่ไหมคะ ต่อไปเด็กผู้ชาย เขาอยู่ในภาพไหนคะ ภาพวงกลมนั่นเอง อ่ะ เด็กๆก็กากบาทวงกลมไปเลย ใช่ไหมคะ อ่ะ เรามาดูข้อที่หนึ่งกัน อ่ะ เด็กๆเห็นรูปเด็กผู้ชายอยู่ใน อยู่ในรูปภาพไหนคะ ภาพสามเหลี่ยมนั่นเอง ดังนั้นเด็กๆจะต้องกากบาททับรูปภาพไหนคะ ภาพไหนคะเด็กๆ ภาพเด็กผู้ชายนั่นเอง ลากลง และลากลงนะคะ ต่อไปเด็กผู้ชายอยู่ในภาพสามเหลี่ยมใช่ไหมคะ เอ๊ะ แต่ว่ามีรูปสามเหลี่ยมอยู่สองรูปอ่ะ จะต้องกากบาทสามเหลี่ยมไหนคะ teacher เด็กๆสังเกตดีๆนะคะ ว่าสามเหลี่ยมรูปไหนที่เหมือนกับรูปนี้ อ่ารูปนี้นั่นเอง อ่าให้เด็กๆกากบาทเลยนะคะ ลากลง ลากลง อ่าที่เหลือให้เด็กๆทำเองนะคะ ในวันนี้ teacher มีความรู้มาเสริมประสบการณ์ให้เด็กๆเพียงเท่านี้ แล้วเจอกันใหม่ใน อี พี หน้านะคะเด็กๆ บ๊ายบายค่ะ วันนี้หมดเวลา bye bye นะเธอ คิดถึงเธอเสมอโบกมืออำลา พบกันด้วยรอยยิ้มพบกันวันหน้า ยิ้มกันหน่อยสิจ้าโบกมือ bye bye